สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทีมงานเรานะครับ ได้นำคลิปหลอนๆชวนขนลุกตามเคย มีทั้งเจอผีจริงๆ ที่สุดจะน่ากลัว และไม่สามารถอธิบายได้ หวังว่าพี่ๆน้องๆจะรับชมแค่ความบันเทิงนะครับ และอาจจะต้องใช้วิจารณญาณอีกด้วย ก่อนอื่น ฝากคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อม เรามาเริ่มกันเลยครับ
La ilaha illallah. Astagfirullahalazim. Oh.
คลิปนี้นะครับ ว่ากันว่าเป็นเหตุการณ์ในประเทศมาเลเซีย เมื่อมีบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านพี่ตำรวจ โดนพลังงานบางสิ่ง ที่ไม่รู้มันคืออะไร อยู่หน้าบ้าน จนกระทั่งนายตำรวจคนนี้ ตัดสินใจ หยิบปืนลั่นไกใส่ไม่ยั้ง เขาเองก็ไม่รู้เป็นผีหรือเปล่านะครับ โดยเขาบอกว่ามันลอยหายไปได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งภรรยาเขาก็เห็นเช่นกัน ซึ่งในตอนนั้นเธอไม่ทันที่จะบันทึกคลิปมันไว้ เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร
Astagfirullahalazim, guys.
ชาวบ้านเจอผีโพคอง หรือโพจอง ลักษณะพิเศษของมันก็คือ มันเป็นผีที่ฟื้นขึ้นมาจากความตายในหลุมฝังศพ สามารถกลิ้งไปมาหรือลอยอยู่กลางอากาศ ซึ่งเรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่ง ที่ชอบในสิ่งลี้ลับ ครั้งนี้เขาตัดสินใจเดินสำรวจในป่าช้าแห่งหนึ่ง จนกระทั่งเขาได้เห็นกับตาบางสิ่งบางอย่างครับ ที่มีลักษณะท่าทาง ครึ่งคนครึ่งนก เขาแทบไม่อยากเชื่อสายตา เมื่อมองดูดีๆ มันก็คล้ายกับศพห่มด้วยผ้าขาว ที่ชวนขนลุกเป็นอย่างมาก ก่อนที่เขาจะรีบวิ่งหนีจากสถานการณ์ที่ชวนขนหัวลุกนี้อย่างมาก เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ คลิปนี้ก็หลอนเหมือนกันนะครับ แอดว่าคลิปนี้นะครับ กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำเอาชาวบ้านตกอกตกใจไปตามๆกัน เมื่อภาพจากกล้องวงจรปิดที่แสดงให้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่มีขนาดใหญ่ลอยผ่านบนหลังคาบ้าน ในกลางดึกที่เงียบสงบ แต่กลับได้ยินเสียงสัตว์ต่างๆกรีดร้องหวาดกลัวอะไรบางอย่าง ชาวบ้านเชื่อกันว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นผีจริงๆ ก็เป็นได้ แปลกมากเลยทีเดียวครับ เหตุการณ์นี้ ไม่รู้เพื่อนๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างบางสิ่งบางอย่าง โดยเรื่องราวนี้นะครับ ดูเหมือนสุนัขมันได้เห็นอะไรบางอย่าง ลักษณะคล้ายคนยืนอยู่ หญิงสาวคนหนึ่ง ตื่นขึ้นกลางดึก และเมื่อหญิงสาวได้มาเจอ เธอรีบพาน้องหมาเข้าไปหลบอยู่ในที่ปลอดภัย และอยู่ดีๆ กล้องวงจรปิดมันก็ค้างหยุดและหยุดถ่ายคลิปไปเอง บางก็เชื่อว่ามันไม่อาจทนได้กับพลังงานบางสิ่งที่ปล่อยออกมาจากวิญญาณ เพื่อนๆล่ะครับ คิดอย่างไรกันบ้างกับเรื่องราวนี้ ก็บอกกันด้วยนะครับ ว่ากันว่า ผีมักชอบมานั่งอยู่หน้าบ้าน ไม่รู้เพื่อนๆ กลัวผีหรือไม่ ไปดูหน่อยก็ดีนะครับ แอดว่า เช่นเหตุการณ์นี้ได้มีชายคนหนึ่งที่กำลังหวาดกลัว เหมือนมีคนมาเคาะประตูหน้าบ้าน เรียกหาเจ้าของบ้าน แต่เมื่อเขาถามว่าใคร กลับไม่มีเสียงตอบรับ ทำให้ชายคนนี้ผวาเป็นอย่างมาก จนกระทั่งเขาตัดสินใจไปดูพร้อมๆ กับไฟฉายที่สาดส่องไปโดนกับร่างหญิงสาวที่ดูน่ากลัวเป็นอย่างมาก คล้ายกับร่างผมยาว ไม่มีกระทั่งใบหน้า ห่มผ้าสีขาว เขาตกใจรีบปิดประตูบ้านอย่างไม่คิดชีวิต บ้างก็ว่าเป็นการจัดฉากนะครับ คลิปนี้ เพื่อนๆ ล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็บอกแอดด้วยนะครับ และอย่างไรก็ดี สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ที่ทีมงานได้รวบรวมมาให้ทุกท่านได้รับชม เพื่อความสนุกหลอนๆ หากเพื่อนๆ ชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ